ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาเขามาเบิ่งในสวน อ่า ในสวนก็รกรกเดะพี่น้อง อืม เขาเจ้าจั่งว่าบ้านสวนเนาะ ผู้ลางคนก็ท้วงว่า อ้าว คือรกคักแท้ บ่รกจั่งใดก็ยังว่ามันเป็นบ้านสวน มันบ่แม่นเดิ่นวัด บาดนี้ อันนี้ความเสียหายมื้อวานนี้พี่น้อง ฝนตก ฝนตกแตกบักอย่างแรงเลย บ้านหมู่เจ้าเป็นบ่เป็นคือบ้านข้อยบ่ แตกคักแตกแหน่ เหลือแต่ปากมนหม่องก้อง <laughs> แต่ว่าก็โดนแล้วเดะพี่น้อง อ่า โดนแล้ว โอ้ โดนแล้วได้ ได้บ่แม่นยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกปี อ่า ตั้งแต่มาอยู่บ้านนี้ แต่ปี แต่ปีสี่สองพี่น้อง อ่า แต่ปีสี่สอง โอ่งนี่ก็เลยแตก อ้าว แตกก็ช่างหัวมันเถาะเนาะ แนวมันแตกได้ อืม เออ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง พามาเบิ่ง บ้านสวนเราก็มีแนวกินหลาย นี่พี่น้องล่ะ อัน อันนี้ปุ๋ยอันนี้ ขี้ตั๊กแตนเด้พี่น้อง ขี้ตั๊กแตน เอามาใส่ต้นไม้ ดีดี แตกยอด แตก <laughs> บ่แม่นยอดกฐินนี่ แตกดอก แตกยอด อืม เป็นช่อดอกออกมาอยู่ ดีอยู่ อ่า อันนี้มาเบิ่งอันนี้บัดนี้พี่น้อง มาเบิ่ง เบิด มีแต่หน่วยใหญ่ๆ แต่หน่วยใหญ่ๆคือเจ้าของ รู้ว่าเจ้าของใหญ่ก็ ก็อยู่ อยู่เทิงต้นบ่มีจักเม็ด กองอยู่ใต้ล่าง คูลู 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 ป๊าด อันนี้อยู่ใกล้ๆกันบัดนี้ มีอันนี้เด้บัดนี้พี่น้อง อ่า กล้วยหอม อืม กล้วยหอม คันสุกแล้วก็สิเอาไปให้กินเด้อทางเมืองศรี สิได้กินบ่น้อปีนี้น้อ อืม มีสอง มีอยู่สองเครือพี่น้อง อ่า อันนี้ อันนี้ก็ลูกใหญ่เนี่ย ลูก ลูกตึงแล้ว ตึงจักหน่อยแล้ว อ่า ไปบัดนี้ เนี่ยสิพาไปเบิ่งของแปลก ของแปลก อ่า ลิ้นจี่ พาไปเบิ่งของแปลก ตามมาพี่น้องตามมา ขาลายเบิดล่ะผู้ขาก็ได้ อ่า อ่า เห็นบ่พี่น้อง มะม่วงแฝด มะม่วงคู่ อ่า อันมีอยู่สองหน่วยที่เหลือหล่นถิ่มเบิด มันล่ม มะม่วงคู่ อ่า ก็สิ มีคู่แล้ว อ่า ก็ต้องมีเดี่ยว อ่า เห็นบ่คะ ละมุดเดี่ยว ต้นนี้จั่งใดจั่งมีต้นเดียว โอ้ มี มีต้นเดียว มีลูกเดียว ละมุดเดี่ยว อ่า เอาบัดนี้สิพาไปเบิ่ง อ่า บัดนี้สิพาไปเบิ่ง เรือนรับรองเพิ่น เรือนรับรองเพิ่นพี่น้อง ผู้ใดมานี่รับรองเลย เรือนรับรอง รับรองว่าเมา เรือนรับรอง เจ้าของเพิ่นก็สิเปิดอู่ เปิดอู่อยู่ทางใต้ตารางเรือน <laughs> มาเด้อเพื่อนฝูงเพิ่น มาเด้อ มาเด้อ <laughs> อู่เพิ่นก็ว่าง <laughs> โอ้ย บรรยากาศยามวันเสาร์วันอาทิตย์เป็นจั่งซี้ล่ะ เปิดอู่ มาเบิ่งเทิงบ้านเพิ่นพี่น้อง เทิงเรือนเพิ่นบัดนี้ เรือนเพิ่น อ่า <laughs> เดี๋ยวสิเปิดม่านกันไก่ให้เบิ่งเด้อ ก็สิเปิดม่านกันไก่ให้เบิ่ง พู้น พู้น เรือนเพิ่น เอ้ย ดีคักพี่น้อง เพิ่นว่าสิเฮ็ดเล่นเล่น ว่าสิเฮ็ดเล่นเล่นเบิดเป็นแสนอ่อน เห็นบ่พี่น้อง อืม ของกินเพิ่นก็มี อ่า ของเรือนรับรอง รับรองว่าเมา <laughs> อืม บรรยากาศดีดีพี่น้อง ลมพัดเย็นสบาย หมู่เจ้าเห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นคลิปนี้หมู่เจ้าอยากมาหาเลาเด้เพิ่น เลาเห็นบ่ เลาจัดเตรียมไว้ พู้น เบิ่งแต่แก้วก็เป็นตาแซ่บคักแล้ว เบ้ย ปาดโธ่ ซ่อนบ่พี่น้อง นี่ก็ของกล้วยกล้วย ของกล้วยกล้วย เบ้ย เฮามาจอบเบิ่ง เฮามาจอบเบิ่งตู้เย็นเพิ่น ตู้เย็นเพิ่นขังอิหยังไว้แหน่ อืม แป๊บ ป๊าด ตู้น้ำพี่น้อง ตู้น้ำ <laughs> ตู้น้ำ ตู้น้ำเย็น โอ้ บ่ได้โฆษณาให้เด้อ ไม่ได้โฆษณาให้ ไม่ได้กินเปอร์เซ็นต์หรอก แต่ได้เซ็น เฮามาเบิ่งบาด เฮามาไปเบิ่ง เพิ่นก็เลี้ยงไก่ไว้หลายเด้พี่น้อง มาเด้อมากินต้มไก่นำเพิ่น ผู้ใดมาเพิ่นจะต้มไก่สู่กินเพิ่นว่า แต่ว่ามาต้องมาเสาร์อาทิตย์ ต้มไก่สู่กิน มาในสวน ย่างลงมาจาก จากเฮือนรับรองเพิ่นแล้ว มาเบิ่งอ่างบัวบัดนี้พี่น้อง อ่า เพิ่นมีอ่างบัว อ่า อ่างบัว บัว บัวนี่ แม่นบัวเพื่อนบ่ฮึพี่น้อง ข้อยเว้าถูกบ่นี่ ข้อยเอิ้นชื่อมันถูกบ่ บัวเผื่อน สองอ่าง มีน้ำพุน่าฮักน่าฮัก อ่า บรรยากาศ บ้านนอกบ้านนาเฮา ก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สวนผัก สวนหมากพริก สวนหมากพริก ดอกไม้ ดอกไม้ไปวัด <laughs> ดอกไม้ไปวัดที่บ่แม่นดอกดาวเรือง ดาวเรือง เจ้าเห็นบักม่วงเพิ่นบ่ จั่งใดจั่งดกคักดกแน่พี่น้อง เดี๋ยวข้อยพาย่างไปเบิ่งทางนั้น ดกดก หมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่งแต่ละอัน แต่แต่แต่ละแซง ดกคักบ่พี่น้อง ดกคักเนาะ ป๊าด งากอง งากองอยู่ขี้ดินก็มี <laughs> ป๊าด มันนั่น มันมีสองพันในต้นเดียวกัน อ่า มีสองพัน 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 สามพัน อุ้ย ดกคัก อืม อันนี้เป็นบักกอกน้ำ หมากกอกน้ำ กองฟาง อืม อืม อ้าว คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวโอกาสหน้าสิรีวิวให้เบิ่งใหม่ อ่า ขอบคุณที่มารับชมรับฟัง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง วิทย์หนี้วิทย์สิน ถูกหวยรวยเบอร์ สวัสดีค่ะ